รัฐซื้อหนี้เสียคืนจากประชาชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน เป็นประเด็นจากคำกล่าวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผย ถึงแนวคิดการซื้อหนี้เสียคืนจากประชาชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ว่าการแก้ปัญหาหนี้ที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้เสนอแนวคิดมานั้นนะครับ สอดคล้องกับแนวทางของกระทรวงการคลังที่ทางนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นดูแลอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปถึงแนวทางนะครับ โดยนายจุลพันธ์บอกว่าหลักการเรื่องนี้จะช่วยให้คนที่เป็นหนี้เสียมีโอกาสกลับเข้ามาเป็นกลไกให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ ส่วนคนที่จ่ายหนี้ตามปกติเป็นหนี้ดี อย่าไปคิดว่ารัฐบาลไม่ดูแลคนที่เป็นลูกหนี้ที่ดี เพราะท่านมีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อได้มากกว่า และได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าอยู่แล้ว ตามการจัดชั้นหนี้ด้วย ส่วนที่ทางเรื่องของหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล นั้นนะครับ ล่าสุดนายจุลพันธ์ยอมรับว่าปรับดีขึ้นมาก ขณะนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ตัวเลขทรงตัว แต่ยังไม่มีมาตรการที่จะดึงคนที่เป็น เอ็น พี แอล ออกมาจากการเป็น เอ็น พี แอล นะครับ จึงต้องมีมาตรการในส่วนนี้เพื่อให้คนที่เป็น เอ็น พี แอล นั้นออกจากส่วนที่ค้างอยู่ ซึ่งรัฐบาลก็ต้องช่วยคนที่มีความเปราะบางก่อนกลุ่มอื่นๆครับ ส่วนวิธีการดำเนินการนั้นจะเป็นการ haircut หนี้หรือไม่ นายจุลพันธ์ยอมรับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การ haircut หนี้ เพราะมีการไปซื้อหนี้ออกมาจากสถาบันการเงิน ซึ่งการจะใช้เงินของรัฐและเอกชนนั้นทำได้สองแบบนะครับ คล้ายกับก่อนหน้านี้ที่ทางธนาคารออมสินเคยจัดตั้งกิจการร่วมทุน ระหว่างสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ขึ้นมา ซึ่งเป็นการดูแลหนี้ของภาคธุรกิจ แต่ในส่วนของรัฐบาลที่จะทำใหม่ก็คือการทำให้มีโครงสร้างที่ลงไปถึงระดับประชาชนรากหญ้าครับ